ขอ อัญเชิญนะคะท่านพระครูปลัดธีรศักดิ์อธิปัญโยนะคะกรรมการฝ่ายบรรพชิตสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะคะให้โอวาทนะคะและกล่าวนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ วันสงกรานต์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอนมัสการ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งในวันนี้ ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันมา จัดงาน ทูตวัฒนธรรม วันสงกรานต์ ซึ่งวันสงกรานต์นี้เป็นวันสำคัญ ที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่งเสริมคุณธรรมความดี ให้เราท่านทั้งหลาย เป็นที่ตั้งแห่งชีวิต ซึ่งในปัจจุบันนี้ มหาเถรสมาคม ก็ได้มีโครงการ รักษาศีลห้า ซึ่งโครงการนี้ ถ้าเราเชื่อมโยงเข้าไปให้ดีแล้ว มันก็จะเข้าไปในชีวิตประจำวันของเราอยู่เป็นเนืองนิด เพราะฉะนั้น วันนี้ ถือว่าเป็นวันดีเป็นมหามงคล ที่เราท่านทั้งหลาย ประกอบคุณงามความดีที่ตั้งไว้ในจิตใจ ด้วยจิตที่เป็นประภัสสร ประภัสสรคือจิตที่มีคุณงามความดีเป็นที่ตั้ง ซึ่งในวันสงกรานต์เองก็เหมือนกัน ไม่ว่าโอกาสไหนๆวันสงกรานต์นี้ถือว่าเป็น วัน ขึ้นปีใหม่ ของไทย มาตั้งแต่สมัยอดีต เพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์ก็จะมีวันที่ว่าลูกโลกหลานๆกลับมาจากแดนไกล ไปที่บ้าน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุส่งน้ำพระขอพรเป็นสิริมงคล และในวันสงกรานต์นี่เองก็เป็นวันสำคัญ ที่ให้เราระลึกถึงพระคุณของบิดามารดาบุรพาจารย์ทั้งหลาย เพราะเป็นวันที่ว่า ผู้สูงอายุแห่งชาติติดเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันสำคัญหลายหลากมากมาย เราก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย ประกอบคุณงามความดีได้ทุกวัน กายวาจาใจ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกเมื่อที่วาราตรีการเทินอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพร
ค่ะและหลังจากนี้นะคะขอเรียนเชิญ ศิลปินนะคะทุกท่านค่ะส่งน้ำพระที่บริเวณด้านหน้าได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะทางด้านหน้านะคะเพราะเนื่องจากว่า อาจจะมีการสลับคิวสักเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเป็นการเปิดฤกษ์นะคะสำหรับความเป็นสิริมงคลนะคะให้แก่ทุกท่านค่ะ เรียนเชิญค่ะ
จ้า